สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไปค้นหาแนวเฮ็ดเล็บแล้วก็ขัดส้นเท้าให้พ่อใหญ่ เฮามาเบิ่งกัน แม่น้อยซื้อมาในราคาเท่าไหร่ 57 โครนค่ะ ซื้อมา 57 โครน เดี๋ยวเฮาเบิ่งว่าข้างในมีหยังแน่นะคะ ใช้อะไรบ้างเนาะ เอาละจ้ะ เฮามาเบิ่งกัน ในนี้มีหยังแน่ มื้อนี้เฮ็ดเล็บให้เพิ่น ตัดหนังให้เพิ่น ผัด ลืมไปว่าเที่ยวก่อนนี่เฮ็ดครั้งล่าสุดนั่นน่ะ ขูดอันส้นเท้าให้เพิ่นหั่น เราเอาอุปกรณ์เก็บทิ้งหมด กะว่าไปห้างสิซื้อมาให้เพิ่นว่า <coughs> ไปยามใดก็บ่คิดพ้อ ไปยามใดก็บ่คิดพ้อ บาดมื้อนี้ลาวเจ็บตาปลาลาวหลายอยู่ใต้อัน คือว่าตีนเนาะ มันอยู่ใต้ตีนพอดี ตาปลาบักใหญ่หนึ่ง ย่างขะแยกขะแยกมาหาเฮา ฉันบ่ไหวแล้ว เธอว่างบ่ ว่าซั่น เออ เออ มาว่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ ขุดออก เจาะหลุมออกให้ โอ๊ย แข็งเจ็บเนาะ ผู้เฒ่าย่างขยกขยกอยู่ บอกเมียนั่นบอกอยู่ เมียลืม มื้อใดก็ลืม มื้อใดก็ลืม มื้อนี้ก็เลย เอ้า ว่าคือสิเจ็บแฮงทนบ่ได้ เลยย่างไปถามเมียว่าว่างบ่ ว่าง เป็นหยังสิบ่ว่าง ว่าซั่น บาดนี้อันจกตาปลาให้ ก็เลยเห็นส้นเท้ามันหนา ก็เลยฟาดส้นเท้าให้นำ ที่จริง <coughs> อันนี้นะ คันซื้อนี่นะพี่น้อง <coughs> คันซื้อแยกชิ้นนะแพง พากันยืนเบิ่งกับแม่พินอยู่ว่า พิน ซื้อแยกชิ้นแพงเนาะ ว่าซั่น แพงสิแม่ใหญ่น้อย ว่าซั่น อันนี้มันเป็นด้ามเปลี่ยนได้เนาะ อันนี้ขัดส้น ตะไบส้น หลังจากขัดแล้วก็ตะไบให้มันเรียบ แต่ว่าของพ่อใหญ่นะ <coughs> ตัวนี้มันเปลี่ยนด้ามได้ค่ะ เนี่ย ขูดได้ ขูดได้ ขูดแล้วเฮาก็เคาะออก บัดนี้เฮาไปล้างทำความสะอาดนะคะ ของพ่อใหญ่ต้องใส่แบบนี้ เพราะว่ามันหนา แต่ว่าต้องใส่น้ำยาก่อน แม่น้อยมีน้ำยาของมัน ซื้อมาแต่บ้านเฮาที่ว่าพวกอันผู้เพิ่นเฮ็ดงานนวดตามชายหาด เพิ่นถือกะต่าน่ะ เวลาขัดส้นน่ะ แม่น้อยสังเกตเบิ่งเขาเจ้าสิมีน้ำใสๆ ทา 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 พักไว้สักคราวหนึ่งแล้วเขาบ่ได้แช่แม่นบ่ล่ะ แล้วเขาก็เอาน้ำฉีดปิ๊ดๆ แล้วเขาก็เอาซุมนี้ขัดออก พลุยพลุยพลุยหลุดออก ก็เลยถามซื้อต่อเขา เขาขายให้ เขามาขายให้ราคาเท่ากันนั่นล่ะ ขวดละ 45 บาท มันเป็นของอำนาจ แม่น้อยซื้อมาไว้หลายปีแล้วยังใช้ได้คือเก่าอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตัวขูด เป็นมีดคม มีดอันสองคมน่ะ ขูด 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 ขูดหนังให้มันหนาๆ ที่จริงถ้าเฮาซื้ออยู่เมืองไทยมันสิมีใบมีดขายเด้ค่ะ มีใบมีดสำหรับเอามาเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เฮาก็เปลี่ยนหัวได้คือกัน 57 โครนถือว่าถูก เพราะว่าเบิ่งเฉพาะอันนี้อันเดียวนี่ 42 โครน เฉพาะอันนี้อันเดียว อันนี้ 27 โครน อันนี้อันเดียวนะ อันนี้ก็ 27 โครน อันนี้ก็ 27 โครน ก็เลยมานับรวมกัน ห้วยพิน คันสิไปซื้อแยกกันหยัง เฮาก็ซื้อแบบรวมไปเลย มันจั่งสิถูก แต่ว่าอันนี้ดีคือเขาปิดกันมันเสียคมเนาะ มันมีตัวปิดกันเสียคม ตัวนี้ก็ใส่ได้สำหรับตัวตะไบ มันสิมีตะไบหน้ากว้าง ตัวนี้ก็ตะไบหน้าแคบ สำหรับตะไบเล็บได้พร้อมค่ะ แต่ว่าคันเฮาสิมาขอบจั่งซี้บ่ได้เด้ แต่เฮาสิตะไบแบบแทงข้างก็ได้อยู่ ถือว่าดีแล้วก็คุ้ม แต่ว่าแกะออกแล้วบัดนี้ สิต้องหาหม่องใส่มันเด้บัดนี้ บ่แม่นหยังเด้ มันจะได้เก็บเป็นชุด <coughs> คันบ่เฮ็ดให้ก็อีโตนเจ็บ ลาวเจ็บผู้เฒ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งหนังลาวหนาย้อนหยังพี่น้อง เพราะว่าลาวใส่ถุงเท้าในเฮือน มันเล่นหนังมันขึ้นไวนะคะ ใส่รองเท้าในเฮือนนี่หนังมันสิขึ้นปุ๊บปั๊บคราวเดียว นี่ก็เก็บไว้เป็นเซตจั่งซี้ล่ะนี่ เออ เข้าที่บ่เข้าที่ซ่างมัน ว่าแต่มันอยู่ในเซตจั่งซี้ สิได้เฮ็ดให้เพิ่น บิลกะถิ่ม บิลถิ่มตั๊ว สิไปเบิกนำไผ เงินกะเงินเฮาเนาะ เวลาซื้อกับข้าวกับน้ำอะ ส่วนมากถ้าซื้อในห้างฝรั่งนี่ ลาวสิเป็นผู้จ่ายอยู่แล้ว แม่น้อยสิเอาหยังกะซ่าง แต่ว่ามื้อนี้นะ ลาวบ่ได้ไป ข้อยไป ข้อยก็เป็นผู้จ่าย คนเฮาอยู่นำกันมันก็มีเทื่อเพิ่นเทื่อโต เฮาสิแบบว่าให้แต่เขาจ่ายฝ่ายเดียวได้บ่ ได้ แต่ก็มีความละอายใจ <laughs> เพราะเฮาก็มีรายได้อยู่เนาะ คันเฮาบ่มีรายได้น่ะแม่นอยู่ เออ ให้เจ้าจ่ายให้ บักม่วง คันลางเทื่อก็ถูก ถูก คันลางเทื่อก็แพง นี่ อยากกินจิ้มพริกเกลือนะ รอบนี้นี่ขายอยู่ที่สองหน่วย 25 โครน ลางเทื่อก็หน่วยละ 9 ลางเทื่อก็หน่วยเดียว 25 เอาแต่ยามเพิ่นถูก ยามเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ไปร้านจีนอยู่ เห็นบักม่วงอยู่ บักม่วงส้มน่ะ บักม่วงหมาบ่แลบ้านเฮาอะ ในใหญ่ๆ หั่นน่ะ หน่วยน้อยๆ ปุ่มๆ แล้วก็ในใหญ่ๆ หั่นน่ะ แต่ว่ามันเป็นบักม่วงที่มันมาแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ มันเลยเป็นแบบเหี่ยวๆ นิ่มๆ แน่ แม่น้อยเลยบ่เอามา แม่น้อยว่าเอามากินแล้วมันสิบ่แซ่บ อันอาทิตย์หน้านี่ อาทิตย์หน้านี่มันลอยกระทงเนาะ ลอยกระทงนั่นเบิ่งในปฏิทิน ในอันปฏิทินไทยนี่มันถืกวันที่ 19 วันศุกร์ วันนี้ก็เลยถามแม่พินว่าวันศุกร์น่ะไปเฮ็ดงานอยู่บ่ หรือบ่ได้เฮ็ด แต่ว่าเมื่อกี้นั่งรถมานั่น เว้ากันกับน้องขวัญอยู่ น้องขวัญว่าหนูไม่ได้ทำนะป้าวันศุกร์น่ะ ป้ารู้แล้วก็มึงส่ง น้องขวัญนี่ส่งตารางงานมาให้ป้าเบิ่งว่าหยุดวันใดหั้นนะ ก็เลยว่ากะซั้นวันศุกร์เขาเฮ็ดหยังกินกันก่อนบ่ เฮ็ดหยังกันกินบ่ ยามเว็น แล้วยามแลงเขาจั่งไปลอยกระทง ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวให้แม่พินไปคุยกับน้องเจ้าของห้างก่อนว่าวันศุกร์นั่นเขาหยุดบ่ หรือเขาบ่หยุด หรือสิแม่พินสิขอมาแต่เว็นหรือจั่งใด ถ้าสมมุติว่าได้ แม่พินก็สิได้กินนำ แต่ถ้าว่าบ่ได้ แม่น้อยก็กับน้องขวัญอาจสิไปหากินตามร้านอาหารนั่นแหละ แล้วค่อยไปฮับแม่พินมาลอยกระทงหลังจากเลิกงาน แต่ว่าลอยกระทงปีนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก แม่นก็สิพากันไปซื้อขนมปังผู้ละก้อนนะ ขนมปังผู้ละก้อน แล้วก็อาจสิซื้อขนมเพิ่มเติม เพราะว่าเป็นอาหารของนกนำ สิเอาขนมปังนี่ลอยไปในแม่น้ำ แล้วก็สิเอาขนมวางไว้ในหญ้า ตื่นยามมื้อเช้ามานกก็ได้มาจิกจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีหม่องลอยดอก ส่วนมากมันก็บ่มีหม่องลอยดอก แต่ว่าเฮาอาศัยว่าของที่เฮาเฮ็ดลงไปลอยนี่ มันบ่มีของที่เป็นมลภาวะต่อน้ำ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มันเป็นแค่ขนมปัง ธูปเทียนเฮาก็บ่ได้จุด อธิษฐานเอาในใจจบ ง่ายๆ มันบ่มีหยังที่เป็นขยะ หรือว่าถ้าเฮาจุดธูปเทียนก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันก็เป็นแค่ไม้น้อยๆ หนึ่งเนาะ เศษไม้น้อยๆ มันบ่ได้เป็นพลาสติกจั่งซี้ เดี๋ยวฮอดมื้อนั้นค่อยว่าอีกเทื่อนึง ว่าสิรวมพลกันได้บ่ แล้วก็คิดว่าแม่ปูบ่ได้มาดอก เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ นางอาจสิได้เฮ็ดงาน เพราะว่ามันประสานกันบ่ได้ เพราะว่ามันว่างบ่ตรงกัน แล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าแม่พินสิได้หยุดหรือบ่ได้หยุด หรือว่าสิได้มาช่วงบ่ายๆ ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึง เพราะว่าแม่พินก็ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะ ถ้าบ่ได้มาอีหยังจั่งใดก็ ข้อยสองคนกับน้องขวัญก็สิพากันขี่รถเลาะไปหากินกับข้าวในร้านอาหาร แล้วก็รอเวลาก็ไปฮับแม่พิน แล้วก็ซื้อขนมปังอยู่ข้างร้านแม่พินนวดนะคะ ไปลอยในแม่น้ำ มื้อนี้นั่งรถมา อันเดือนงามงาม เสี้ยวพระจันทร์น่ะ บ่แม่นเดือนเนาะ ก็เอิ้น <laughs> ก็เดือนกับพระจันทร์ก็อันเดียวกันแล้วเนาะ ข้อยก็หลงคาว พระจันทร์งามๆ เนาะ ขึ้นเคิ่งเสี้ยวแหม แล้วพระจันทร์ตกต่ำคัก ต่ำแนมเห็นไกลๆ นี่ มานี่บัดเลี้ยวไปแวะฮ้าน อันไปแวะเข้าไปหาซื้อกับข้าวสำเร็จอยู่ในอันหม่องช้อปปิ้งน่ะ ก็เลยออกมา บัดนี้ขี่รถมาบ่เห็นซ้ำ เสียซ้ำ ที่แรกว่าสิพากัน คันสิว่าเห็นมันยังอยู่อยู่ เฮาสิพากันขี่รถไปถ่ายอยู่ริมแม่น้ำ มันคือสิงามว่าซั่น เลยอดเบิ่งซ้ำพี่น้อง เอาละ เว้าไปเว้ามาก็ได้ส่ำนี้แหละ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ